กราบทักทายสบายดียามแลงเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุผู้สุคนที่เข้ามารับชม
แกงหน่อพี่น้อง แกงหน่อไม้จ้า
แกงหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ
เมนูยอดฮิตข่อย
ใส่หยังเฮ้ย จีหล่อเขามีผสมอยู่บ่
บ่มีดอก
อ้าว แกงหน่อไม้ละละ
แกงหน่อไม้ใส่กระดูกเลย
อืม
กระดูกอยู่นะ ตู้เบิ้ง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 มันสิล้างโขกล้างสาก อย่าเด้อย่าย่าย่าพักแยงแม่นะ
เก็บมาอยู่เดินน้องเมฆนะพี่น้องเอ้ยน้องเมฆเนาะ โอ้ตัวปลูกผักแยงไว้ตอนใดนี่เฮ้ย บ่เมฆ เมฆ เออกินข้าวบายเกลือ
มาเอิดปันหน่อย
มักนะ เอาให้ข้าวบายเกลือให้น้อง ต้องบายเกลือเด้อพี่น้องเด้อ
มันกินเบิดปั้นหนึ่ง
เอาปันใหญ่พ่อลุง
อืมกินเฮากับปั้นซำนี่แหละ
น้องแกงทิม น้องแกงทิมนิดนึงครับเอาเครื่องนึง จะได้เขา อ๋อจ้ะ
กินนี่น้องกินเบิดเฉยปั้นซำนี่แหละ
โรยเกลือแล้ว โรยเกลือแล้ว
อืม
กวาดพื้นเลยนะลูก
เศร้าเห็นกุญแจหายพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนเห็นแล้วหาเกือบสิเป็นอันอื่น ไปต้นน้องต้นหยังไปโอ้ย น้องสกปรกนะ บอกง่ายๆบ่อขี้ ไปงมหาในบ่อขี้
เห็ดตกฮะ
อืม งมแล้วค่อยก็ หักขี้เขายังไม่ทันขี้บอกว่าเขาขุดไว้นะ แล้วก็น้ำมันลงอยู่นั่น แล้วค่อยเอาใส่น้ำนั่นตักล้างอย่างล้าง
เห็ดในจังหวัดตกพร้อมลงหัน
ล้างเครื่องไม้เครื่องมือ แต่งมกาบ่เห็นนะเวลาไปขุดหาในขี้ตมเห็น โอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมาวะมันสั่งเป็นเรื่องพี่น้องเอ้ย เนาะเฮ้ยเนาะ
ไปเอาอยู่สวรรค์พุ่นนะเขาบอก
ปัสสาวะ เอารถแต่มันมันระบบไฟมันอันนั้นได้เขา คืนก็ไปจอดเบิดคืนโรงเรียน
ไกลดอกจอดอยู่ในโรงเรียนนั่น เขามีกล้องวงจรอยู่นะหัน
ครบสุด
เขาอัดประตูเนาะ
แบบโรงเรียนน้องลุงแล้ว
อืม
เขาสิขยายออกมาเฮ็ดใหม่ตัวเขาเฮ็ดเฮ็ดสองชั้นเลยบัด
อืม เขาหอดของปอได้เฮ้ยนะ
อ้าวบ่ได้ถามเบิ่งแล้วถ้าเดี๋ยวจะถามก่อน
เอาเมฆไปผาก ไกลพูดบ่เฮ้ย ไกล
ไกลได้ ไกลเด้อเฮ้ย น้ำเพิ่งแล้วข้อยว่าเหมาะแล้ว
มันเพิ่งเขาเดี๋ยวนี้มันอันนั้นจักเป็นอะไรข่อยว่าบ่อยากสวัสดิการมันบ่ค่อยดีเลยเดี๋ยวนี้ เบิ่งลูกเฮาบ่ค่อยดีแล้วค่อยลด อยากเปลี่ยนโรงเรียนว่าสิซะ น้องลุงยังปีสุดท้ายก็ยามันดอกว่ะ ส่วนเมฆอยากเปลี่ยนโรงเรียนแล้วบ่อยากอันนั้นแล้ว เดี๋ยวเขาเพิ่งแล้ว โอ้ยชุมเจ้าเห็ดหยังบ่คือยายอยู่เทิงๆเลยนี่ ฮะ เอา
ปอตอ เปลี่ยนก็เปลี่ยนคำนั้นได้รับส่งไกลแล้วบัดนี้ อืม ไสยเพชรพู
เอาเอากระดูกหมูมาใส่
เกือบฮอดบ้านกะน้าพี่น้องเอ้ย มีละ ห้าหกโลประมาณนี้ละไป
นั่งลุงนั่งลุง
โรงเรียนน้องลุงก็บ่ไกลดอกเห็นประมาณโลปลาย มันแม่นเนาะ
ลุงเอ้ยแล้วเราก็กินเจ้าลูก
ร้องเพลงหยังเฮ้ย ใส่เสื้อต้องซื้อตัวใหญ่แบบนี้ให้เพิ่นนะมันจั่งปก
อืม
มันจั่งปกอาวุธ
ได้เงินก่อนลูก ทั้งเอื้อยมันแน่แหละ เอื้อยมันก็เก่าเบิด เอื้อยทั้งน้อง
สับกระดูกหมูเด้อพี่น้องเอ้ย
กระดูกหมูเน่า
เอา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 แทนตะโละเลย <laughs> แต่มันบ่หอมคือตะโละแล้วเนาะ ในตลาดมีบ่เขาขายตะโละเฮ้ย
โอ้โหอะไรยังตะลุ
ตะโละเหม็นๆน่ะ บ่เคยกินบ่
บ่
เอ้า
เขาบอกกินแนวมันเหม็น
ตะโละใด
กินแต่ปลาแดก
เขาเอาซีนเลยเฮ็ดตะโละน่ะ ระวังมือเด้อแล้วก็ไปฝังดินไว้ บ่เฮ็ดหยังให้เมามันแข็งบ่เอา ว่องได้นี่ผ้าดวงดวงนี่ หมูจักมื้อแล้วเฮ้ยนี่ตั้งแต่เจ้าไปพุ
อืม
ไปไทยพุบ่
ก่อน
<laughs> ก่อน ตู้ประตูบ่เย็นซำเนาะ เจ้าใส่เบิดนี่บ่
อืม
หึมันสิบ่เหม็นบ่
มันถึงน้ำร้อนมันก็บ่เหม็นมันก็สิแซ่บ อืม
บ่เบิดก็อย่านะข้อยว่า
เอาไว้เห็นยังน้อยเดียวนี่
ไว้ใส่แกงออกแกงอ่อม กดแล้วพี่น้องเอ้ย คนก่อน ใส่ไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ เอาบ่เติมน้ำบ่เฮ้ย
คุณเขาเบื่อเนาะ
อืม อืม
ตื่มน้ำบ่เคย ตื่มก็ตื่มได้ปะ ตื่มประจำบ่แซ่บเว้ย
เติมหน่อยนึง เน้นๆนะ เน้นๆนะ
เออน้ำลูกบักลาอยากน้ำน้ำมาสิน้ำมาสิเด้อเด้อ
น้ำวะนะ
น้ำกินน้ำแม่เอ้ยอยากกินน้ำมาสิแม่กินน้ำ กินน้ำแม่กินน้ำ น้ำ
รถนี่บ่มีหำให้แม่ซื้อให้มีแต่บ่ลิ้นบ่คักแล้วก็ทุบเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> คันทำให้ก็สิบ่เสียหลายคันนะ นั่นแหละตก ซื้อให้เท่าใดคันก็ลิ้นเมื่อยกันแล้วทุบรถ อืม เอ้าตัวนี้ของโตนี่ อืม
No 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 no. What?
น้องนุ่งก็เก็บผ้าเด้อพี่น้องเด้อ กวาดทำความสะอาด ใส่แป้งนัวเด้อพี่น้องเด้อ
ก็ได้นะ
ของปลาแดกใส่บัดนี้ก็
อืมใส่บักบัว
อืมใส่หมกบวบก่อน หมกบวบเอากันแม่น้อยบ่
อืม
ไผไปเอาให้
เอาแต่มือไปแกงมือนั่นพู
อืม อืมหอมแล้วเฮ้ยบัดนี้ก็ แบตเตอรี่น้อย อ่ะพี่น้องใส่นั่นเด้อพี่น้องเด้อ
อยู่เฮือนหักแบตเบิดนกงงเลย อืม
เพื่อนแบตเบิด
งงกับคนเลยอยู่เฮือนแบตเตอรี่เบิด
อ่ะเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
อืมเห็นหุงยังดอกไทยยังกะ
นี่ก็เรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง อืม
แซ่บยังบ่ได้ซีมซ้ำซีมอยู่
อืม
พอดีบ่ เอาตายตายเอาตายบัดตาย
อร่อย อืมแซ่บแหละ
พอดีบ่
อืม แซ่บอยู่ ไปละพี่น้อง